อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันสักหน่อยนะครับแหม นะครับแหมเรื่องร่ากันทั้งเจ้า ป่าเจ้าบ้านเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิด เอมิเรตส์สเตเดียม เบียดเฉือนเอาชนะ ฟูแล่มแอตเลติกไป หวุดหวิดนะครับสองประตูต่อหนึ่ง จริงๆจะบอกว่าหวุดหวิดก็ไม่ ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่า ครึ่งแรกก็นำไป ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังก็ ยิงประตูนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ มาเสียประตูให้กับผู้ทีมเยือนในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บ ก็ ไม่ทันแล้วนะครับ อาร์เซนอลเก็บ สามแต้ม ลดช่องว่างกับจ่าฝูงลิเวอร์พูลเหลือเก้าคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลมีหกสิบเอ็ดคะแนนนะครับเตะมากกว่าหนึ่งนัดตามหลังลิเวอร์พูลอยู่เก้าคะแนน ส่วนเจ้าป่า Nottingham Forest เมื่อคืนนี้เตะดึกนะครับ หลังนั้นนิดหน่อยนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ดึกดึกทั้งคู่ทั้งทั้งทุกคู่แหละเมื่อคืนนี้ตีสอง เสร็จ ตีหนึ่งสี่สิบห้าตีสองเวลา ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนรักของเรา โอ้โหนะ น่าเสียดายแทน แฟนแฟนแฟนเด็กผีนะครับเมื่อคืนนี้ ทั้งยิงทั้ง ทำทุกอย่างแล้วนะครับ ประตูของ Nottingham Forest นี่เซฟกันแบบ super save กันหลายลูกนะครับ แถมบางลูกก็ยิงชนเสาชนคานนะครับปุดปิดจนเจียน เคลียร์ออก <laughs> ข้ามลูกยังไม่ข้ามเส้นลูกช่วงท้ายเกมนะครับ ก็น่าเสียดายแทนนะครับรูปเกมนี่ปีศาจแดงไม่ได้เป็นรองนะครับแต่ว่า Forest ได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่ต้นเกมเลย สี่ห้า นาทีแรกนะครับแล้วก็ประคองอยู่อย่างนั้นแหละนะครับยันจนสามารถ เบียดเอาชนะทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามคะแนน ขยับขึ้นมาเป็นหกสิบเจ็ดแต้มแล้วนะครับตามหลัง อาร์เซนอลอยู่สี่คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงอยู่สิบสามแต้ม ทั้งสองทีมลงเล่นมากกว่าจ่าฝูงอยู่ หนึ่งนัดนะครับ ในขณะที่คู่หนึ่งก็ วูฟใช่ไหม หมาป่าก็เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ทีมนี้ก็อยู่กลุ่ม กลางตารางค่อนไปทางท้ายนะครับ ก็ก็ก็ไม่มีผลไม่น่าจะมีผลแล้วกับการ ลุ้นรายการอะไรทั้งวูฟทั้ง เวสต์แฮมนะครับแต่ก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัย ใน พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ยังประมาทไม่ได้นะอีกตั้ง เจ็ดแปด นัด นะครับก็ ส่วนค่ำคืนนี้ คิวของเรานะครับ เมื่อคืนเจ้าบ้านเขาก็เฮกันทั่วหน้านะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะ เป็นเจ้าบ้านเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับเพื่อนร่วมเมือง เอเวอร์ตันนะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้ ตีสองเวลาในประเทศไทย ก็ ข่าวดีก็ อลิซงเบเกอร์เออ <laughs> ที่ เราก็กังวลเนี่ยนะครับต้องถอนตัวจากทีมชาติได้รับบาดเจ็บ ในเกม World Cup Qualify นะครับ ปะทะกับผู้เล่นของ ขออภัยลืมแล้วนะ กลับมาซ้อมได้นะครับน่าจะ ได้ลง ทำหน้าที่คืนนี้นะครับอาริซงเบเกอร์ แรนกาเฟนแบกซึ่งถอนตัวเช่นเดียวกัน อันนี้ <laughs> ทรงทรงเหมือนว่าฟอร์มตกไหม <laughs> ก็ ก็ดีอ่ะในแง่หนึ่งมันก็เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บได้กลับมาช่วยทีม นะครับเพียงแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่สามารถหายจาก อาการบาดเจ็บนะครับยังยังยังต้องรอ ให้ให้ร่างกายเข้า หายดีนะครับทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับโจ โกเมส เนี่ยนะครับแต่ก็นะ ที่มีอยู่ ก็น่าจะดีพอนะ ที่จะเอาชนะ เอเวอร์ตันคืนนี้ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับคืนนี้ ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้องชนะ เอเวอร์ตันเท่านั้นนะครับเพื่อ รักษาช่องว่าง สิบสองคะแนน ให้ได้นะครับเอาฤกษ์เอาชัยเพราะว่า เหมือนมองดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วนี่ ห้าหก นัดหลังจากนี้ อาร์เซนอลจะได้รับโอกาสลงเล่นก่อน ลิเวอร์พูลทุก นัดเลยนะครับ ไม่เตะ วันเสาร์แล้วลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์ก็ในวันเดียวกันก็เตะก่อนด้วยนะครับ <laughs> แหมนะ เขาบอกว่าเตะก่อนย่อมได้เปรียบใช่ไหม มันก็ไม่แน่หรอกนะครับดูกันไปยาวๆนะครับ คืนนี้ตีสองที่แอนฟิลด์ส่งใจไปเชียร์ทีมรักของเรานะครับเอาชนะเอเวอร์ตันให้ได้ เดี๋ยวหลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับยินดีเท่ากันวันนี้ สวัสดีครับ <laughs>